สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในตามแดนดีเช่นเคยค่ะ มาเด้อค่ะนะคะ มากินตำบักหุ่งนำกันค่ะ มื้อนี้ก็กินสวยแหน่จักหน่อย <laughs> นี่นะคะ เฮ็ดกับข้าวไว้ จนมันเซ็ง ตอนแรกว่าจะกินตอนประมาณนะคะ 4 โมงเย็น บัดนี้ได้มากินตอน6 โมงแล้วเบิ่งซั่ง นี่คือมื้อเช้าเที่ยงเย็นของปุ๋ยเลย ตำบักหุ่งพี่น้อง กุ้งตัวน้อย ปกติเขาเอามาผัดเนาะ แต่ว่าปุ๋ยเอามาลวกใส่ตำบักหุ่ง วันนี้วันจันทร์นะคะ แบบว่ามีงานทำตั้งแต่เช้า วันจันทร์ก็จะเป็นอะไรที่ยุ่งหน่อยนะคะ มากินอ่างอะ หิวครับ ตำบักหุ่งไว้ตั้งแต่ตอน 4 โมงแลงสเปน ก็ประมาณ 4 ทุ่มเมืองไทยค่ะ <laughs> ว่าสิกินบัดเนี้ย อันที่ปุ๋ยไปเฮ็ดงานนั่น ดูแลผู้เฒ่านั่น เพิ่นเอาแท็กซี่มารับปุ๋ยไปเยี่ยมอันเมียเพิ่นพี่น้อง ก็เลยออกไปตั้งแต่ 4 โมงเย็นน่ะ ข้าวปลาไม่ได้กินนะ <laughs> ตำบักหุ่งยังบ่ทันได้ชิมจักคำอยู่ ตาเลือดโตนจะวาง เพิ่งจะกลับมา กลับมาปุ๊บก็มากินเลย ตามโรงพยาบาลน่ะ หรือที่พักนะคะ คนที่ไปพักฟื้นน่ะ เขาจะมีตู้หยอด พวกกาแฟ พวกน้ำโค้ก พวกน้ำเปล่า พวกขนมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีพวกร้านกาแฟอยู่นะคะ แต่ปุ้ยนั่นอุ้มท้องกลับมากินตำบักหุ่งคือเก่า <laughs> มะเขือเทศแซ่บๆจ้ะ เนาะ แกไม่มีลูกไม่มีเต้าเหรอ ส่วนใหญ่คนที่เว้ากับเขาเจ้าบ่อยก็สิเป็นปุ้ยนั่นแหละ บัดนี้เห็นเฮาไปเยี่ยม โอ้ย พี่น้องฮ้องห่มฮ้องไห้ ทั้งขา ทั้งตอนเจอแล้วก็ตอนเราจะกลับอะ อยู่หั่นอีกเป็นเดือนพุ้นล่ะ ก็ดีใจนะ เฮาไปเยี่ยม ก็เลยมาเล่าสู่ฟัง ที่เห็นไม่ค่อยมีเวลาไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ ทำงานนอกงานใน เห็นอาการเพิ่นแล้วก็แบบ ต้องไปเยี่ยมเพิ่นบ่อยๆ อะ หนาวพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เปิดเตาผิงเลย พามากินตำบักหุ่งก่อน พอเรามีงานนะคะ ขนาดเราตื่นมาทำงานตั้งแต่ตอน 9 โมงนะคะ ดูสิ เพิ่งได้กินตอน 6 โมงอะ <laughs> ได้อัดคลิปนะ พอเรามีงานทำ อะไรๆ มันก็เร็วไปหมดนะคะ เวลา แป๊บๆ ก็ค่ำ แล้วก็ได้เวลาเป็นแม่บ้านนะคะ <laughs> กินหยังก็บ่แซ่บเท่าตำบักหุ่งอะ กุ้งอันนี้ก็แซ่บดีเนาะ ไม่ได้ลองแบบทำเป็นกุ้งแห้งดูอะ เขาแกะมาให้เราเรียบร้อย ปกติคนสเปนเขาเอามาผัด โอเคค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปุ๋ยด้วยเด้อ มื้อนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปุ๋ยนำ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ